สยามแรปเตอร์ขยับมา
โอ้ขอบคุณที่ช่วยแชร์ด้วยนะครับ
ปล่อยบอลมาครับแล้ว jump shoot ไม่ได้ครับเอาเลยครับบอลยังเป็นของสยามแรปเตอร์นี่ครับ
ครับผมขอบคุณเพื่อนกลุ่มกันไปนะครับขอบคุณมากๆนะฮะสำหรับใครที่ดูออนไลน์อยู่ตอนนี้นะครับทักทายทั้ง3ช่องทางเลยนะครับแล้วก็ต้องสวัสดีอีกรอบหนึ่งสำหรับคนที่เพิ่งเข้ามานะครับการแข่งขัน PSP Scoop 3x3 Open Invitation 2023 นะครับ กิจกรรมแบบนี้นะฮะทางโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒประสานมิตรฝ่ายประถมเนี่ยเขาเล็งเห็นนะฮะก็เลยร่วมจัดงานดีๆแบบนี้ให้นะครับกับสมาคมผู้ปกครองและครูโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒประสานมิตรฝ่ายประถมนะฮะวันนี้ทางสมาคมผู้ปกครองเนี่ยก็มาดูแลกันอย่างเต็มที่ฮะ
ครับ
นี่ผู้ปกครองบอกเหนื่อยหน่อยแต่เห็นลูกๆได้ออกกำลังกายกันแล้วสบายใจครับขอบคุณสปอนเซอร์ด้วยนะครับสมาคมศิษย์เก่าสาธิตประสานมิตรนะครับขอบคุณสกู๊ปขอบคุณควีนมอร์นิ่งคิสครับเป็นผลิตภัณฑ์ความงามขอบคุณเอ็มไลน์กรุ๊ปนะครับเอ็มไลน์เอนจิเนียริ่งแอนด์คอนสตรักชั่นจำกัดนะครับ ขอบคุณพูราเฮาส์นะฮะเป็นอาหารญี่ปุ่นนะฮะใครชอบกินโอมากาเสะนี่นะฮะก็มาที่พูราเฮาส์ได้นะครับ มัมบี้คำตอบของคุณแม่นะครับขอบคุณ AEC อาริยะเอนจิเนียริ่งคอร์ปอเรชั่นนะครับขอบคุณบริษัทนภัสอินเตอร์ซัพพลายแอนด์เซอร์วิสจำกัดนะครับใครอยากได้ที่ปรึกษาคำปรึกษากับวิศวกรรมมาที่นภัสอินเตอร์ซัพพลายแอนด์เซอร์วิสจำกัดได้เลยครับขอบคุณลิโอล่าโคตติ้งช็อปครับผลิตภัณฑ์เครื่องแต่งกายครับแม่รอวันนี้จะมีได้ใส่ไหม
ไม่ทันแล้ว
<laughs> บริษัทจันเดียวรมนะฮะอินทิรันสโมเกอร์จำกัดนะครับก็ให้การสนับสนุนนะฮะขอบคุณสปอนเซอร์ทุกคนเลยครับ
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านด้วยนะครับโดยเฉพาะสถานที่นี้นะครับโรงเรียนสาธิตมสวประสานมิตรฝ่ายประถมนั่นเองครับ
เอาให้ดีคุณมาสมัครเรียนใหม่ก็ได้นะ เริ่มเรียนตั้งแต่ป .1 ไหม
หน้ายังได้ไหม
ได้
ได้เรียน
ได้
ประชด
จริง
เอาครับ 5-0 ครับพี่ต้นซ่าครับ สยามแรปเตอร์นำอยู่นะครับ
ครับสยามแรปเตอร์สีเขียวนะครับ ส่วนทางออสตาสีเทาครับ
เอาครับส่วนนี้ครับ สะบัดมาโอ้โหแล้วโอ้ยเฟดยิงไม่ลง
โอ้โห ลูกนี้ จ่ายมือเดียวแบบเทพอ่ะ ใจซ้ายอ่ะ โอ้โห
ต้องบอกว่าบอลซ้ายนี่บอลพรสวรรค์เลยครับ
ครับ ทำไมตาผมไม่ละสายตาจากเท้าน้องเลยครับ
ใช่ครับ ก็อย่างที่บอกครับรองเท้าคู่นี้ทองบาทหนึ่งครับตอนนี้ฮะ
ครับ โอ้โหเนี่ยสวยฮะสวย
resale นะทองบาทหนึ่งนะพี่
ครับ ขโมยดีไหม นะ
อย่าแข่งเสร็จอย่าถอดนะหายนะ
อ่ะคุณว่าหายไหม
ฮะ
ไม่หาย
พูดเสร็จเดี๋ยวหายจริงจิ๊บแล้วคราวนี้มาตามหาผมบอกผมไม่ขโมยไม่ได้นะ
ไม่หายเมื่อวานนี้ มี ลืมเข้าของอะไรเงี้ยก็ต้องย้ำเตือนนะครับผู้ปกครองครับกระเป๋าสตางค์โทรศัพท์มือถืออย่าลืมนะฮะ
อย่าลืมนะครับโทรศัพท์นะครับ เมื่อวานมีน้องทำหายนะครับแต่ได้คืนนะครับโทรศัพท์อย่าวางไว้นะครับโดยเฉพาะด้านบนนะครับผู้ปกครองทั้งหลายนะครับรวมถึงผู้ปกครองที่อยู่บนอัฒจันทร์ด้วยนะครับ เมื่อวานเนี่ยได้คืนนะครับเราประกาศ5
ครับ
นาทีปุ๊บได้คืนเลย
นะฮะ
แค่เราบอกว่ามีกล้องนะครับ
ครับ
ได้คืนเลยครับ
<laughs> ครับผม
หวังดีหวังดีหวังดีผู้หวังดี
นี่ ด้านบนนี่จะเห็นพี่ทัวร์นะครับกำลังถ่ายภาพสวยๆหล่อๆอยู่ครับ
โอ้
นี่
อ๋อโอเคครับ
เราอยากได้รูปพี่ทัวร์นี่น้องๆหรือว่าผู้ปกครองอยากได้ภาพสวยๆอย่างนี้นี่ก็เข้าในเพจของสกู๊ปได้
ใช่ครับเดี๋ยวพี่ทัวร์
พี่ทัวร์ก็จะคัดภาพสวยๆนะให้ทางสกู๊ป
นี่กลับ เรากลับไปสรุปพี่ทัวร์ไปลงรูปต่ออีกโอ้โหสุดยอดเลยครับ
นี่ถ้าผมเป็นแฟนพี่ทัวร์นี่ผมงอนนะ
มานะ